สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะจ๊ะ มีภาพของน้องลิซ่ากับพี่อลิสของเรานั้นหลุดออกมาแล้วจ้าล่าสุดเมื่อน้องลิซ่ากับพี่อลิสของเราเนี่ยไปเที่ยวเสร็จเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นกลับไทยมาปุ๊บเซอร์ไพรส์วันเกิดต่อด้วยผับย่านทองหล่อที่มีคนมาบอกแอดว่ามีการฉลองวันครบรอบของพี่อลิสกับแฟนของเขาอะไรประมาณนั้น จนไปต่อด้วยที่เวียดนามไปซื้อของกัน one day trip แล้วก็แบบซื้อของกันรวดเร็วมากแบบหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะแล้วตอนนี้ก็เดินทางกลับเกาหลีกันแล้วนะครับ แต่เท่าที่แอดได้ข้อมูลจากหลายที่มาเนี่ยบางที่ก็บอกว่าเออน้องลิซ่ายังอยู่ไทยนะ อาจจะรับงานบูการีที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ต่อก็ได้ แต่บางสื่อเขาก็บอกว่าเอ้ยกลับเกาหลีดิอะไรประมาณนั้น ซึ่งแอดก็คิดว่าดูจากลาดเลาแล้วเนี่ยที่พี่อลิสกับน้องลิซ่าเรานั่งที่ flight บินเนี่ยยังไงก็น่าจะบินไปที่อื่นจะไม่น่าจะอยู่ไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ไปได้สูงว่ากลับเกาหลีกันอย่างแน่นอนจ้า แล้วก็มีบางคนบอกน้องลิซ่าเนี่ยจะต้องบินต่อไปรับรางวัลที่อเมริกาฮัลโหลคือบอกว่าจะไปหลายที่ขนาดนั้นไม่ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เป็นไปได้สูงที่สุดคือพอมีพี่อลิสติดสอยห้อยตามไปด้วยเนี่ย ณตอนตอนนี้น่าจะเหมาะที่จะกลับเกาหลีมากที่สุดด้วยนะ อยู่ในช่วงรอยต่อสัญญงสัญญาอะไรก็ว่าไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะ โดยน้องลิซ่าของเราเนี่ยไม่ค่อยอัพภาพไม่ค่อยอัพ ไอ จี Story ในช่วงนี้ ก็เลยมีการไปสืบเสาะจ้าบน ไอ จี Story ของพี่อลิสของเราว่า เฮ้ยไปไหนกันบ้างนะ พี่อลิสของเราเนี่ยก็มีการไปเที่ยววัดไทยร่องรงร่องเรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็มีการไปกินอาหารที่ร้านทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ต่อด้วยร้านไอศครีมไทยโบราณอะไรบางอย่าง แล้วก็มีน้ำอัญชงอัญชัน ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่อยู่ในโรงแรมแล้วก็ใกล้จะกลับบ้านทันที สังเกตว่ามีสำรับสองอัน น่าจะเป็นของนอริซ่าอันนึงแล้วก็ของพี่อลิสอันนึง หรือจะเป็นของแฟนเขากับเขาเองก็เป็นไปได้เช่นกันนะจ๊ะ ถ้าดูจากไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะไปขนาบข้างกับนอริซ่าของเรานั่นแหละ แต่ช่วงจังหวะที่ไปเวียดนามนอริซ่าน่าจะไปเป็นการส่วนตัวกับพวกพี่เดียนาแล้วก็แก๊งเพื่อนๆพี่ก้อยน้องพริสาอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะอ่ะซึ่งตอนนี้นอริซ่าของเราก็ได้พักผ่อนกันเต็มที่แบบเต็มที่จริงๆไม่รู้พักผ่อนหรือว่าเป็นนินจากระโดดไปกระโดดมาที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ประเทศนู้นประเทศนี้กันแน่นั่นเองนะจ๊ะแต่ภาพล่าสุดก็บ่งบอกแล้วว่าน้องลิซ่าของเรายังสบายดีจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมจะเดินทางกลับไปหาเรา L Family เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับท่าทางจะมีงานเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพ่อบาร์บินก็ออกมาใบ้ว่ามีงานถ่ายแบบใหม่ๆพอฮันเตอร์แอนกาติเองก็บอกว่าหุ้ยมีอะไรบางอย่างที่จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเร็วๆนี้มาใบ้ใช่ไหมหรือจะเป็นเซลีนที่พยายามจะแย่งตัวน้องลิซ่าอยู่ในช่วงนี้ต้องเรียกว่ารอดูกันต่อไปนะจ๊ะว่างานต่อไปเนี่ยจะเป็นงานอะไรให้เราเซอร์ไพรส์กันอีกแต่หลังจากนี้แอดคิดว่าน้องลิซ่าร่างทองเนี่ยจะต้องประทับร่างลงมาให้เราเห็นเร็วๆนี้กันแน่นอนแอดก็ลุ้นแบบลุ้นตัวโก่งเลยว่าน้องลิซ่าจะรับงานอะไรใหม่ๆให้เราได้ตื่นเต้นกันอีกหลังจากที่พักมาเป็นเวลาสักพักหนึ่งเลยนะประมาณ สองสาม อาทิตย์นี้แล้วนะจ๊ะส่วนอีกอันนึงนะจ๊ะเป็นการละเล่นใหม่ๆนะจ๊ะของแก๊งของน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะที่อัพใน ไอ จี ของคุณเพื่อนของน้องลิซ่านะจ๊ะซึ่งก็ต้องบอกว่ามีเค้กสีชมพูที่เป็นตัวอย่างที่มันสวยงามเอาแก้วแชมเปญมาตัดเค้กสวยๆจ้าเป็นการตัดแต่งแบบศิลปะเชิงใหม่ของแก๊งนี้นะจ๊ะแต่พอได้กระทำลงมือกันจริงๆแล้วนั้นสภาพเป็นยังไงไปดูกันนิดนึง
เละ
เป็นยังไงล่ะจ๊ะ <laughs> ท่าทางจะไม่ได้ตามที่ต้องการนะจ๊ะ อาจจะแบบว่าเด็กซนคือเด็กฉลาดกันนิดนึงนะจ๊ะ เลอะเทอะกันสักเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ได้กินกันอร่อยๆเช่นเดิม เพราะดูจากเสียงหัวเราะนั้นก็คงไม่ได้คาดหวังอะไร ทำกันขำๆฮาๆกันในกลุ่มนั่นเองเนาะ ก็ได้ยินเสียงน้องลิซ่าแล้วก็เดอะแก๊งหัวเราะชื่นมื่นกันขนาดนี้เราก็สบายใจกันได้ว่าน้องลิซ่าเนี่ยสบายใจกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะตอนนี้อ่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมารายงานข่าวประมาณนี้นะจ๊ะความเคลื่อนไหวล่าสุด แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกันบ้างสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้แอดเขาต้องขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า